รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The SPY ล้วงหุ้นเด็ดครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์หนึ่งครับที่เรากำลังจะนำเสนอในเรื่องของการทำธุรกิจใหม่ๆหลายครั้งหลายหนนะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าการลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆไม่จำเป็นเสมอไปที่จะต้องลงทุนในตลาดหุ้นเพียงอย่างเดียวแต่แน่นอนครับในช่วงหุ้นที่เล่นได้เราก็เล่นหุ้นในช่วงหุ้นที่เล่นไม่ได้เราก็ไปลงทุนอื่นๆครับหลายสัปดาห์ก่อนเราพูดถึงเรื่องของการลงทุนในทองคำซึ่งแน่นอนที่สุดครับสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าทองคำก็มีโอกาสครับและอย่าลืมนะครับเมื่อทองคำลงมาใกล้ตัวเลข 1,100 ดอลลาร์ต่อออนซ์นั่นจะเป็นจังหวะในการสะสมในระยะกลางถึงยาวแต่สิ่งที่จะต้องมองกันต่อครับก็คือว่าในโลกของการลงทุนจริงๆนักธุรกิจโดยทั่วไปเขาเริ่มในการลงทุนอย่างไรแน่นอนครับวันนี้ผมพยายามหาธุรกิจที่ไม่ใหญ่นักและเป็นธุรกิจขนาดเล็กและคนเริ่มต้นเป็นคนที่อายุไม่มากนักเพื่อเป็นตัวอย่างที่ทำให้ทุกท่านที่คิดจะเริ่มลงทุนในตลาดหุ้นหรือคิดจะเริ่มทุนทำธุรกิจหรือคิดจะทำกิจการต่างๆจะมีแนวคิดครับที่ท่านสามารถสร้างตัวเองได้อย่าลืมนะครับสิ่งที่เราเห็นการเติบโตทางธุรกิจที่เกิดขึ้นเนี่ยเติบโตมาจากเรื่องของ SME และถ้า SME เป็นบวกเนี่ยนะครับและ SME โตได้ จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ได้หรือจะก้าวหน้าในอนาคตได้ นั่นคือความก้าวหน้าในสิ่งที่ท่านลงทุนอยู่วันนี้จะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของการดูว่าในเรื่องของการก่อตั้งธุรกิจมันมีปัญหาอย่างไรและมีแนวคิดอย่างไรที่จะทำธุรกิจนั้นนี่คือจะเป็นสิ่งที่จะเป็นตัวอย่างให้ท่านนักทุนท่านผู้ชมนะครับในการดูว่าต่อปากนี้ไปนอกจากการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วเราจะเลือกลงทุนอะไรทั้งหมดนี้ไปติดตามได้เลยครับนั่นก็คือธุรกิจแฟรนไชส์รถมอเตอร์ไซค์ครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับของรายการ The SPY ล้วงหุ้นเด็ดเราต้องการที่จะศึกษานะครับต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่ยังไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แต่กำลังพูดถึงเรื่องของการทำธุรกิจใหม่ๆครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณจักรพันธ์ ประจวบเหมาะประธานกรรมการบริหารบริษัท JPW มอเตอร์เวิร์ค ครับคุณจักรพันธ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากให้เล่าก่อนว่าบริษัท JPW มอเตอร์เวิร์ค เนี่ยทำอะไรแล้วก็ประวัติความเป็นมาเป็นยังไงครับ
ครับบริษัท JP มอเตอร์เวิร์ค จำกัดมหาชน
ครับ
ครับเป็นบริษัทที่มี3ผลิตภัณฑ์ก็คือจำหน่ายบริการแฟรนไชส์
ครับ
ในแบรนด์ที่ชื่อ JPW
ครับ
แล้วก็จำหน่ายรถจักรยานยนต์มือสองขายส่ง
ครับ
แล้วก็รถจักรยานนำเข้าขายส่ง
ครับอ๋อแปลว่าบริษัท
ครับ
JPW เนี่ยเราขาย พูดง่ายๆคือขายมอเตอร์ไซค์มือสองขายจักรยานมือสอง
ใช่ ผลิตภัณฑ์หลักๆครับใช่ครับ
ผลิตภัณฑ์หลักๆใช่ไหมฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือทำแฟรนไชส์ให้ด้วย
ให้บริการรูปแบบแบรนด์ JPW
ครับ
ไปทั่วประเทศเลย
ครับ
ครับ
แนวคิดเรื่องของการทำ JPW เนี่ยแนวคิดมาจากไหนฮะเพราะว่าคุณจักรพันธ์เองก็อายุพูดตรงๆก็อายุยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแนวคิดจริงๆการก่อตั้งบริษัทมาจากไหน
ครับ ก็คือผมเนี่ยชอบค้าขายตั้งแต่สมัยเรียนแล้วก็ไปขายของตามตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพอเรียนจบนี่ก็
ครับ ครับ
มีเงินเก็บก็ไปทำธุรกิจที่จังหวัดต่างจังหวัดอะแหละ
ครับ
พอไปทำปั๊บเนี่ยก็ทำหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น โรงงานผลิตน้ำดื่ม
ครับ
สถานีวิทยุปั๊มน้ำมันคือ
สถานีวิทยุ
ทำหมดเลยครับที่เป็นชุมชนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
สุดท้ายก็พอทำหลายอย่างแล้วพอเห็นโอกาสที่คนใช้รถจักรยานเยอะจักรยานยนต์ด้วยเราก็เลยตั้งเป็นศูนย์ขึ้นมาโดยเป็น
ครับ อืม
sub dealer เขาอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับพอเป็น sub dealer ไปสักพักหนึ่งเนี่ย เราก็เริ่มมีการจัดไฟแนนซ์มีรถยึดเข้ามาขาย
ครับ
แล้วก็เริ่มขอเป็นศูนย์ ทีนี้พอขอเป็นศูนย์
ศูนย์คือหมายถึงเป็น dealer ในการขายพวกแบรนด์ดังๆ
เป็น dealer ใหญ่เลย
Honda Yamaha Kawasaki อะไรเงี้ย
ถูกต้องครับ
ครับ
ครับซึ่งเราคิดว่าเรามีฐานลูกค้าเยอะ
ครับ
พอไปขอเนี่ยปรากฏว่ามันเต็มแล้ว
อ๋อเขาไม่ให้
มันไม่ได้แล้วมันรุ่นคุณพ่อเขาทำกันมาหมดแล้ว
ก็คือตามหัวเมืองใหญ่ๆต่างๆเนี่ยมี
ใช่
dealer อยู่แล้วแหละ
ทุกอำเภอ
ทุกอำเภอ
ครับ
คือเราไปขอแทรกเข้าไปไม่ได้เลย
แน่นไปหมดเลยแล้วถึงแทรกได้ก็ไม่ใช่แบรนด์หลักแล้วคือแบรนด์รองลงมาก็ลงทุนมาก
ครับ
หลากหลายสิบล้านเพราะนั้นเราก็เลยคิดว่าคนที่เป็นอย่างเราก็ต้องมีเยอะ
ครับ อ๋อคือ
ที่อยากเป็นเจ้าของ
อืม
ร้านที่มันมั่นคง
ครับ
เป็นของที่ไม่บูดไม่เน่าเสียเป็นทรัพย์สิน
ครับ
ครับ
อ๋อแปลว่าคุณจักรพันธ์ก่อนที่จะตั้ง JPW Motorworks เนี่ยตัวเองอ่ะอยากเป็น dealer มอเตอร์ไซค์
ครับ
แต่พอเข้าไปมันติดปัญหาหลายอย่างก็คือหนึ่งขอไม่ได้สองต้องใช้เงินลงทุนสูง
ครับ
ก็เลยตั้งบริษัทเอง
ครับ
แล้วก็ทำแฟรนไชส์มาเพราะว่าคิดว่าคนที่อยากขายมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็คงอยากมีความรู้สึกเหมือนเราก็คืออยากจะขายแต่เข้าไปในตลาดไม่ได้
ถูกต้องครับ
อ๋อนี่คือที่มาที่ไป
แล้วความรู้สึกที่ว่าเราเป็น sub dealer เนี่ยเรารู้ข้างในหมด
ครับ
รู้เพราะว่าทางศูนย์ใหญ่เนี่ยเขาโดนอะไรมามั่งเรารู้
ครับ
บริษัทแม่จากญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะยัดมาเลยทั้งในรุ่นขายดีและขายไม่ดีเพราะนั้นเนี่ยทางศูนย์ต้องรับหมดแล้วทางศูนย์ไม่รู้จะทำไงทางผมไปซื้อเนี่ย
ครับ อ๋อ
sub dealer นี่เหมือนซับน้ำตาช่วยเขาด้วย
ครับ ครับ
เขาก็แบบต้องช่วยพี่ระบายรถรุ่นนี้รุ่นนี้หน่อยพี่ขายไม่ออก
อ่า
ทางญี่ปุ่นยัดมาเราก็เลยต้องเอามาด้วย
อ่า
คือ ก็เอามาค้างสต็อกกันสุดท้ายก็ขายไม่ออกกันเป็นแถวๆไป
ครับ
เราก็เลยเอาตรงนั้นมาปรับให้ JPW เนี่ยเข้ากับคนไทย
ครับ
เราจะไม่ยัดสินค้าให้คนไทยเลยเราจะเอาเฉพาะรุ่นขายดีในภูมิภาคนั้นๆเท่านั้นเอง
อ๋อ ครับครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นในเรื่องของการก่อตั้งบริษัท
ครับ
JPW
ต้องครับเพราะเราเห็นจุดอ่อนด้วยใน dealer ถ้าเราเป็นเราก็เห็นแล้วว่ามันมีจุดอ่อน
ครับ ครับ
เราก็เลยตั้งเป็นแบรนด์เราขึ้นมา
ครับแปลว่า
ครับ
JPW ตอนนี้ก็มีรายได้จาก3ทางก็คือ1รายได้จากการขายแฟรนไชส์
ครับ อืมใช่ครับ
2 รายได้จากเรื่องของขายมอเตอร์ไซค์
ถูกต้องครับ
3รายได้จากการขายจักรยาน
ครับ
ครับ ในเรื่องของความแตกต่างคือถ้าเขาบอกว่าไอ้ช็อปมอเตอร์ไซค์มือสองทั่วๆไปมันก็มีเยอะแยะ
ครับ
ความแตกต่างของบริษัท JPW หรือแฟรนไชส์ JPW เนี่ยกับไอ้ บริษัทที่ขายมอเตอร์ไซค์มือสองมันแตกต่างกันยังไง
คือ อย่างร้านศูนย์ใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีมือสองแต่พอเขายึดมาปุ๊บเนี่ยเขาวางเลยเขาไม่มานั่งทำรถอะไร
ครับ อืม
แล้วพอเขาวางปุ๊บเนี่ยราคาเขาก็จะค่อนข้างจะนิ่งก็คือจะขายต่ำมากไม่ได้เพราะว่าเขาก็ต้อง โดนควบคุมโดยศูนย์ใหญ่อีก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยของเราก็คือข้อแตกต่างก็คือเป็นแบรนด์ซึ่งนำรถมาทำใหม่ให้ได้ 90% up
ครับ ครับ
พร้อมกับรับประกัน31รายการ
ครับ
รับประกันทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการตรวจเช็คภายในภายนอก
อืม ครับ
รับประกันทะเบียนรับประกันชนหนักพลิกคว่ำ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จะเป็นจุดแข็งของเราเลยแล้วในราคาที่
อ่า
discount ลงมา 30% จากศูนย์ใหญ่
ครับ โอ้ถ้าพูดง่ายๆมันก็คล้ายๆสมมติขออนุญาตพูดชื่อเขาก็คือโตโยต้าชัวร์เวลาเขาขา
โมเดลเดียวกันใช่ครับ
ยรถเขาขายแพงหน่อยกว่าคนอื่นแต่ว่ารถเขาสภาพดีมากเช็คให้
ครับ ครับถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะ ครับคล้ายๆกัน
คล้ายกันครับ
ก็แปลว่าถ้าเกิดคุณจะต้องการเปิดร้านมอเตอร์ไซค์มือสองจักรยานมือสอง
ครับ ครับ
คุณก็มาติดต่อที่ JPW ได้
ใช่ครับเราก็ไปทั่วประเทศเลยครับ
นะครับ คนที่ต้องการที่จะติดต่อในเรื่องของแฟรนไชส์เหล่านี้เนี่ยเขาต้องเตรียมตัวอะไรบ้างจะต้องมีทักษะยังไงจะ จุดเริ่มต้นเขาจะเป็นไงเพราะว่าผมคิดว่าคนที่อยากทำธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจขายมอเตอร์ไซค์มือสองเองก็มี
ครับ ครับ
นะครับเขาจะเริ่มต้นยังไง
ก็นี่อย่างประการแรกเลยก็คือถ้าสมมุติเขาไปทำเองเนี่ย
ครับ
สมมติอยู่ต่างจังหวัดไกลๆเลยนะซึ่งผมเองเนี่ยไปมาทั่วประเทศเลยก็คือไปเปิดสาขา
ครับ ครับ
บางร้านเนี่ยอยู่ในหุบเขาอยู่ในที่ทุรกันดารต่างๆอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆซึ่งเมืองไทยเนี่ย
ครับ
มีอยู่ประมาณ 7,000 กว่าตำบลมี 70,000 กว่าหมู่บ้านเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ศูนย์ใหญ่มีไม่พออยู่แล้ว
ครับ
เรารู้กันเพราะศูนย์ใหญ่นี่จะชอบทำเลติดถนน
อืม
แต่พวกเราเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบไปเข้าถึงเลยคือผมวางนโยบายไว้ว่า
ครับ
JPW ต้องเป็นร้านสะดวกซื้อยานพาหนะที่เข้าถึงทุกหมู่บ้านทุกตำบลเพราะว่าผมเคยเข้าไปเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่เป็นตำบลที่ใหญ่แล้วเขาไม่ต้องการที่จะขับรถออกมาซื้อ
อืม ครับ ครับ อืม
ข้างหน้าถนนเป็นชั่วโมงเพื่อที่มาผ่อนมาซื้อรถ
ครับอ่า
เขาไม่ต้องการเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตรงนี้เราไปเปิดให้ทั่วถึงเนี่ยซึ่งทางลูกค้าก็มีสิทธิ์ที่จะซื้อไปเปิดพอซื้อไปเปิดที่ผมมองเนี่ยมันก็ไปได้ดีเพราะว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็ไว้ใจกันแล้วก็อุดหนุนกันเอง
ครับ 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 อืม ครับ
โดยที่ซื้อปุ๊บก็ไปผ่อนที่นั่นเลยมีปัญหาอะไรก็เข้า
อ๋อ
service ที่นั่นเขาไม่ต้องขับเป็นชั่วโมงเพื่อที่จะไป service ข้างนอก
อ๋อแปลว่าแฟรนไชส์ที่ซื้อของจากเราไปเนี่ยเราทั้งให้ทั้งแบรนด์เราไปให้ทั้งมอเตอร์ไซค์ไป
ให้แบรนด์ครับ ครับ
และยังติดต่อไฟแนนซ์ให้ด้วย
ครับถูกต้องครับครบสุดเลยก็คืออยู่ในตำบลนั้นหรือในหมู่บ้านนั้นๆไม่ต้องออกไปไหน
อ๋อครบสูตรเลย ครับ
ครับ
นั่นคือสิ่งที่จุดแข็ง
จุดแข็งที่เราสามารถเข้าได้หมด
ครับ
ครับ
บริษัทเปิดมาแล้วกี่ปีครับ
ผมก่อตั้งมาตั้งแต่ปี53 ครับเป็นทะเบียนพาณิชย์ปี 53แล้วก็จดทะเบียนบริษัทมาประมาณสักช่วงปีปลายปี54ต้นปี
ครับ ครับ ครับ
55 ครับปัจจุบันก็เป็นมหาชน
ครับ ครับ
ครับ
ตอนนี้มีแฟรนไชส์กี่สาขาครับโดยประมาณคร่าวๆครับ
เข้ามาล่าสุดประมาณ100แล้วครับ ประมาณ100แล้วครับ
อืม
ซึ่งเราก็อนาคตก็ตั้งเป้าไว้ปีหน้าก็จะไปให้ได้ ในทุกๆตำบลนะซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาเพราะนี่มีแค่100ก็สัดส่วนยังน้อยมากเลยกับตำบลที่
ครับ ครับ ครับ
7,000 กว่าตำบล
อ๋อประเทศไทยมี 7,000 กว่าตำบล
ใช่ครับ
อ๋อแปลว่าฐานของคุณจักรพันธ์เนี่ยต้องการที่จะเปิดแฟรนไชส์ใน ฐานะที่เป็น
ในทุกๆตำบล
ตำบลคือเราไม่ได้เล่นหัวเมืองใหญ่ๆไม่ได้ไปแข่งกับ
ใช่
dealer ใหญ่ๆ
หัวเมืองใหญ่ๆก็ด้วย ก็ว่าไม่ซีเรียสถ้าสมมติว่าลูกค้าแฟรนไชส์มีทุนหลายร้านเขาก็ไปเปิดชนเลยก็มีครับร้านสวยๆเลยก็มี
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าผมก็ไปหมดถ้าในหมู่บ้านเราก็ทำให้เข้ากับหมู่บ้านเขาเพราะค่าแฟรนไชส์แค่แสนกว่าสตาร์ท
ครับ แฟรนไชส์มีราคาเท่าไหร่มั่งเนี่ย
เขาก็สามารถไปเปิด สตาร์ทที่แสนเดียวคือแฟรนไชส์รถจักรยานก็สามารถไปเปิดได้เลย
ครับ
แล้วก็ขึ้นมาเป็นแฟรนไชส์รถจักรยานยนต์ก็150,000 ครับนี่คือสตาร์ท
ครับ ครับ
ครับถ้าไปสูงสุดก็3-4 ล้านก็มีนั่นคือไปเปิดเป็นศูนย์ใหญ่หัวเมืองใหญ่ชนศูนย์ใหญ่ได้เลย
ครับ ความแตกต่างระหว่างแฟรนไชส์ 3-4 ล้านกับแฟรนไชส์หลักแสนเนี่ย
ครับ ครับ
มันแตกต่างกันยังไง
ในเรื่องของการตกแต่งร้านลักษณะภูมิทำเลในดังนั้นทั้งหมดแล้วก็ป้าย
ครับ ครับ
แล้วก็สินค้าที่เยอะกว่า
ครับ
ครับ
ครับถามคุณจักรพันธ์ในแง่ของช่องทางในเรื่องของการค้าขายในประเทศไทยเพราะว่าเป็นคนที่ยังอายุไม่มากแล้วก็ทำธุรกิจมาตั้งแต่สมัยเรียนเนี่ย
ครับ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เอามาหันมาทำธุรกิจ SME เองเนี่ยคนรุ่นใหม่ๆเนี่ย
ครับ
มีอะไรที่จะแนะนำเขามั่งเพราะว่ารู้สึกคุณจักรพันธ์เคยเขียนหนังสือใช่ไหมฮะ
ครับ
นะครับมีอะไรที่จะแนะนำเขามั่งมีอะไรที่จะบอกว่าเอ๊ะคุณสามารถเริ่มต้นในตัวคุณเองได้
ก็ ถ้าสมมติเริ่มต้นด้วยตัวเองไม่ได้เป็นธุรกิจแฟรนไชส์ทั่วไปนะก็ต้องอาศัยความอึด
ครับ
คือบางคนผมเห็นทำไม่จริงทำแป๊บเดียวหยุด
ครับ ครับ
ทำแป๊บเดียวเลิกพอเจออะไรแป๊บเดียวก็หยุดไปละอันนี้คือมันยังไม่สุด
ครับ
ถ้าจะบอกว่าคุณเจ๊งหรือไม่เจ๊งเนี่ยต้องเอาให้สุดจริงๆ
ครับ
ครับเราถึงจะรู้พอสุดพอเจ๊งปุ๊บเนี่ยประสบการณ์ก็ได้กลับมาแล้ววันหนึ่งเราก็แข็งแกร่ง
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ครับพูดง่ายๆก็คือต้องมุ่งมั่น
ต้องลุยให้สุดจริงๆครับ
ครับ JPW มอเตอร์เวิร์ค คุณถามในแง่ของอัตราส่วนทางการเงินเนี่ยนะครับในเชิงของรายได้เนี่ยในช่วงปี2ปีนี้เป็นยังไงแล้วก็ตั้งเป้าอนาคตเป็นยังไงครับ
คือ ปีก่อนหน้านี้เราก็มีกำไรมานะฮะ
ครับ
ในปีล่าสุดเข้าไตรมาส 3ก็คือวันช่วงวันนี้นะที่เราพูดคุยกันเนี่ย
ครับ
ยอดขายประมาณสัก50 ล้านณปัจจุบันนะฮะ
ครับ 3ไตรมาสรวมกัน
3 ไตรมาสรวมกันใช่ฮะแล้วเดี๋ยวไตรมาส
ครับ
4เนี่ยผมก็คาดว่าน่า จะทะลุ70ได้ครับ
ก็คือปีนี้ตั้งเป้ารายได้ไว้ประมาณสัก70ล้าน
ครับ
นะครับเติบโตจากปีที่แล้วเยอะไหมครับ
เยอะมากครับเพราะว่าเรามีผลิตภัณฑ์จักรยานซึ่งเพิ่งมามีปีนี้ด้วย และจักรยาน
ครับปีนี้จักรยานบูมนี่
บูมมากครับก็เลยทำให้มียอดจำหน่ายประมาณ
ครับ
6,000 ถึง 7,000 คันแล้วณปัจจุบัน
ครับ ครับ
ครับ
วางเป้าหมายในอนาคตยังไงครับเช่นปีหน้าหรือปีต่อๆไปคิดว่ารายได้จะวางเป้าหมายในการเติบโตประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
คืออย่างที่ผมเรียนไปตำบลมันมีให้เราเล่นอีกเยอะนี่เฉพาะภายใน
ครับ 7,000 ตำบล
ถูกต้องแล้วเราต้องส่งออกอีกแล้วประเทศเพื่อนบ้านเขาก็ชอบของใช่ครับแล้วเขาชอบของของเราอยู่แล้ว
อ๋ อปีหน้าเปิด AEC ครับ
ทุกวันนี้ก็แอบมาซื้อกันอยู่
หมายถึงว่าในรอบเพื่อนบ้านเราพม่าลาวอะไรเงี้ยเขามาซื้อมอเตอร์ไซค์บ้านเราอยู่
ครับ ครับแต่เขาไม่ได้ซื้อกับเรานะเขาซื้อกับแฟรนไชส์เราแล้วแฟรนไชส์เราก็ตัดทะเบียนออกให้เขาไปเลยเราไม่
ครับ อ๋อ อ๋อ
เกี่ยวทั้งจักรยานและมอเตอร์ไซค์ฮะ
ครับ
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 เพราะฉะนั้นตลาดมีให้เล่นเยอะอย่างนี้ยังไงก็ต้องโตให้ได้ 100% ขึ้นไปครับ
ครับอ๋อหมายถึงรายได้มีโอกาสที่จะโตเพราะว่าตลาดยังใหญ่อยู่มาก
ครับ ครับ มันอีกเยอะ
ครับ
ครับ
วางเป้าหมายในเชิงของการเปิด AEC ไว้ยังไงครับในเชิงของ JPW ครับ
คือปีหน้าเนี่ยความจริงเราก็มีการปรับองค์กรในรูปแบบของการจัดการภายในทั้งหมดแล้วก็มี
ครับ
audit จากภายนอกมา
ครับ
ดูแลระบบทั้งหมดเลย Big 4 ด้วย
อ๋อเหรอฮะครับ
ครับมีการมาเซ็นรับรองให้เราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็วางแผนที่จะเข้าตลาด
ครับ ครับ
หลักทรัพย์ MAI นะฮะ
ครับ
ในช่วงสักปีหน้าเนี่ยภายในปีหน้าเนี่ย
ครับ ก็คือตั้งเป้าไว้
ตั้งเป้าไว้ละครับทีนี้เนี่ยพอมันจำเป็นต้องเข้าเพราะ1 AEC เปิด
ครับ
และอย่างที่เรียนไปเนี่ยตลาดเราอีกเยอะมาก
ฮะ
เราก็มีนโยบายที่จะเปิดเองด้วย
ครับ
เปิดเองเนี่ยแล้วก็ทำเป็นศูนย์ใหญ่เพื่อที่จะมีศูนย์ซ่อมในตัวเป็นศูนย์ตัวอย่างคือใหญ่เลย
ครับ ครับ อืม
ครับ
ครับ ปีหน้าในนอกจากที่เราจะทำในปีนี้เนี่ยเราขายแฟรนไชส์ขายมอเตอร์ไซค์ขายจักรยาน
ครับ
แผนงานในปีหน้าเนี่ยที่เราตั้งเป้าว่ารายได้จะเพิ่มขึ้นเติบโตในอัตราที่สูงเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เราจะมีแผนการตลาดใหม่ๆหรือเราจะทำอะไรเพิ่มขึ้นไหมครับ
แน่นอนครับอย่างที่ผมเรียนไปก็คือการเปิดศูนย์ตัวอย่าง
ศูนย์ตัวอย่างคืออะไรขยายความ
ศูนย์ตัวอย่างคือศูนย์ JP ขนาดใหญ่แล้วก็มีศูนย์บริการซ่อม
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการจำหน่ายอะไหล่เนี่ย อะไหล่ชุดสีหรือว่าสีสเปรย์
ครับ
มูลค่ามัน 30,000 กว่าล้านปัจจุบันเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเรามีส่วนแบ่งตรงนี้ด้วยเนี่ยทำให้เรามีรายได้เพิ่มในส่วนของการซ่อมด้วยเพราะอะไหล่มันก็ขายได้ด้วย
ครับ ครับ
แล้วพอสมมติถ้าเราเปิดเองครบแล้วลูกค้าแฟรนไชส์อยากจะเปิดด้วยเนี่ย
ครับ
เราก็จับศูนย์ตัวอย่างเนี่ยเป็นต้นแบบให้เขาแล้วเราก็สามารถส่งอะไหล่ได้อีกรายได้นึงอีกไปได้ทั่วประเทศเลย
ครับ อันนี้คือตั้งเป้าหมายไว้
ตั้งเป้าไว้ช่วงปีหน้าครับ
ครับครับ
ครับได้มีรายได้จากอะไหล่ด้วย
ครับ
ครับ
ในเรื่องของ การทำงานเนี่ยในเชิงของ
ครับ
ชีวิตส่วนตัวหรือการทำงานเนี่ยตั้งเป้าว่ายังไงเราจะเป็นนักธุรกิจที่ยังอายุน้อยหรือตั้งเป้าเพื่อที่จะ สร้างตัวเองให้ประสบความสำเร็จเราตั้งเป้ากับตัวเองไว้ยังไง
คือธุรกิจมันสำหรับผมมันเป็นความสนุกไม่ได้ซีเรียสเรื่องการเงินเพราะถ้าได้ทำเนี่ยถ้าเราสนุกกับมันมันก็ทำไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งถ้าเรารู้สึกอิ่มตัวหรือรู้สึก
ครับ ครับ
หมดสนุกตรงนั้นเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีซึ่งก็ยังไม่ใช่เลยเร็วนี้อยู่ละ
ครับ ครับเห็น
ครับ
คุณจักรพันธ์บอกว่าตอนนี้มีของที่จะมาแจกท่านผู้ชมด้วยคืออะไรฮะ
ใช่ครับใช่จะมี VCD รวมรายการครับชุดที่หนึ่ง
เดี๋ยวผมถือให้ รวมรายการฮิตเหรอ
รวมรายการที่ผมไปออกมาอันนี้ชุดแรกครับจะมีประมาณ5รายการ
ครับ
ครับแจ
อ๋อจะแจกให้กี่
กแฟนรายการประมาณ5แผ่น
5แผ่น
ครับ
นะครับก็คือให้ใครต้องการที่จะฟังเนี่ย
ครับ
ให้โทรไปที่
085ครับ
ครับ
251 1112 5สายแรกนะ
ครับ ครับอีกครั้งหนึ่งฮะ
ครับ 085 251 1112ครับ ครับ
085111
251 1112 ครับ
อ๋อเดี๋ยวขึ้นตรงซับไตเติลให้นะครับแต่ว่าก็ใครต้องการฟรีเฉพาะ5สายแรก
โอเคครับ ใช่ครับ
สายละกี่แผ่นนะฮะ
แผ่นเดียวครับ
แผ่นเดียว <laughs> นะครับเดี๋ยวใครต้องการก็ไปเอาได้นะครับโทรไปเบอร์หน้าจอฟรีนะฟรี
ครับ
นะครับสุดท้ายครับอยากถามคุณจักรพันธ์นิดนึงครับก็คือว่าตลาดมอเตอร์ไซค์หรือการทำงานของ JPW เนี่ย
ครับ
Key Success ที่จะให้ประสบความสำเร็จในตัวของบริษัทเนี่ยคืออะไรแล้วก็ตั้งใจจะวางเป้าหมายในตัว JPW เป็นยังไงในอนาคตครับ
ง่ายๆก็คือการรักษาฐานลูกค้าเก่าให้ได้แล้วก็ขยายฐานลูกค้าใหม่ให้ได้อย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับ
ทีนี้เราก็ตั้งเป้าไปได้อย่างที่เรียนไปก็คือต้องเข้าถึงเป็นร้านสะดวกซื้อคิดถึง 7-Eleven
ครับ
คิดถึงร้านสะดวกซื้อของกิน
ครับครับ
ของใช้คิดถึง
ครับ
JPW คิดถึงร้านสะดวกซื้อยานพาหนะซึ่งมีจักรยานและรถมอเตอร์ไซค์เดินเข้ามาปุ๊บมาหยิบหาออกไปผ่อนไม่ต้องไปซื้อห้างค้าปลีกใหญ่ๆอยู่ในหมู่บ้านไหนก็เข้าถึงหมดอยู่ในหุบเขาไหนก็มีเรา
ครับ ครับ
โดยที่ไม่ต้องเดินทางเป็นชั่วโมงออกไปซื้อข้างนอก
ครับ
ครับ
ครับชัดเจนครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็แนะนำตัวธุรกิจใหม่ธุรกิจหนึ่งครับและกำลังจะบอกว่าท่านก็สามารถสร้างธุรกิจด้วยตัวท่านเองได้นะครับ ที่สำคัญคนที่ประสบความสำเร็จไม่เกี่ยวกับอายุครับเพียงแต่ท่านมีความคิดในการที่คิดจะทำหรือเปล่า วันนี้ชัดเจนครับขอบคุณมากครับคุณจักรพันธ์ครับ
ยินดีครับขอบคุณครับ
ช่วงหน้าครับสำหรับคอหุ้นครับเรากลับมาวิเคราะห์กันว่าทิศทางตลาดหุ้นเป็นอย่างไรอีกสักครู่ครับ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับของ The SPY ล้วงหุ้นเด็ดท่านคงเห็นตัวอย่างในเรื่องของการทำธุรกิจไปแล้วนะครับเรามาพูดถึงตัวอย่างในเรื่องของการเลือกการลงทุนในตลาดหุ้นครับต้องยอมรับนะครับว่ายุคสมัยนี้ในการค้นหาข้อมูลค่อนข้างง่ายครับในเรื่องของการหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตไม่ว่าท่านดูจาก Settrade ไม่ว่าท่านจะดูในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ไม่ว่าท่านจะดูผู้บริหารมาพูด Off Day ท่านดูได้หมดครับผมจะยกตัวอย่างบางเว็บไซต์ที่ท่านสามารถค้นหาข้อมูลได้นะครับเว็บไซต์ที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้เป็นเว็บไซต์ของผมเองนะครับชื่อ Ek Investment สิ่งที่เราเห็นนะครับจะเป็นตัวอย่างเว็บไซต์อื่นๆซึ่งผมคิดว่าหลายเว็บไซต์เป็นอย่างนี้ครับท่านสามารถมีข้อมูลหมดเลยครับและข้อมูลบางข้อมูลฟรีฮะตอนนี้ทุกโบรกเกอร์ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องข่าวสารเรื่องวิดีโอย้อนหลังเรื่องเว็บบอร์ดหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็จะสามารถเห็นได้เช่นท่านชมในรายการนี้อยู่ท่านจะไปเปิดย้อนหลังท่านก็สามารถที่เปิดดูได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในของเว็บไซต์แล้วมันเป็นยังไงครับ ทิศทางหรือข้างในเว็บไซต์เห็นไหมครับท่านสามารถเลือกกราฟได้ด้วยนะครับนี่เป็นกราฟโปรแกรม Expense ซึ่งนิยมใช้กัน e-finance ที่นิยมใช้กันนะครับบทวิเคราะห์ที่ผมเขียนเองนะครับเสียงในการอัดเหมือน Morning Meeting ทุกเช้านะครับแล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดหลักๆที่เกิดขึ้นรวมทั้งสัมมนาที่เป็นการสัมมนาเฉพาะเจาะจงด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้แหละครับจะเป็นตัวอย่างที่ท่านสามารถหาข้อมูลได้เองทางอินเทอร์เน็ตลองกดเข้าไปดูครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูว่าลึกๆแล้วในข้อมูลมีตัวอย่างข้อมูลอะไรบ้างไปดูอีกภาพหนึ่งครับสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับนี่เป็นข้อมูลแบบเรียลไทม์ซึ่งเกิดขึ้นจากตลาดหุ้นทั่วโลกครับในเว็บไซต์เอก Investment ก็มีและผมเชื่อว่าณขณะนี้หลายๆเว็บไซต์ที่มีการให้บริการอยู่ก็จะมีลักษณะเช่นนี้ครับท่านดูทองเรียลไทม์ได้ดูตลาดหุ้นเรียลไทม์ได้ดูกราฟได้กำลังจะยกตัวอย่างว่าท่านนักทุนที่ต้องการที่จะลงทุนเนี่ยนะครับตอนนี้ท่านสามารถค้นหาข้อมูลเองได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างและอย่าลืมนะครับเสาร์ที่ 29 เจอกันในงานสัมมนา 9:30 น.
0817838888 เวลาของรายการหมดลงแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ